สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอ่ะวันนี้ผมมาส่งพระนะนะครับเป็นพระที่ลูกค้าปิดเมื่อคืนนี้หนึ่งรายการนะครับซึ่งเป็นพระเหรียญที่ผมรับประกันพระแท้ตลอดชีพอยู่แล้วเนาะพระเหรียญนี่เนาะเป็นพระยี่ห้าพุทธศตวรรษนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ลักษณะด้านหลังนี่หายากเขาเรียกว่าบล็อกหลังยันชิดนะครับอุณาโลมจะชิดด้านบนนี่หายากผมเพิ่งได้เหรียญแรกกันเล่นพระมาเนี่ยนะ พบเจอน้อยนะครับนี่ แล้วก็ที่สำคัญรีดแผ่นโลหะเขาเรียกว่า ชนวนมวลสารไม่หลอมละลายเห็นไหมครับคลาสสิกมากพระเลือกเจ้าของนะครับติดต่อมาหลายท่านท่านนี้จบแล้วก็โอนเลยลูกค้าประจำผมเหมือนกันนะพระเลือกเจ้าของนะครับรายการนี้ไปอยู่กรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็ระหว่างที่ผมดูข่าวแผ่นดินไหวอยู่ก็มีพี่ๆปิดมาอีกหลายท่านเลยนะครับ แล้วก็มาปิดซ้ำอีกช่วงที่ผมอัดคลิปอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็บริการเต็มที่เหมือนเดิมครับเพราะลูกค้าโอนเร็วมากนะครับท่านผู้ชมนะ เอาว่าตัวเลขที่ผมให้ไปนี่เบาหวิวผมแทบจำราคาไม่ได้นะมีทั้งพระเหรียญที่ผมต้องรับประกันพระแท้ตลอดชีพแล้วก็พระวัดดวงนะครับเอาโอเคนะครับ อ่านี่ อันนี้ไปอยู่กรุงเทพนะนี่พี่เขาปิดมานะครับเป็นประเภทเครื่องรางเนาะแบบนี้เนาะ เป็นไม้นะเป็นไม้นะแบบนี้นะไม้แกะผมไม่ทราบที่หรอกครับไม้อะไรผมยังไม่ทราบเลยนะท่านผู้ชมนี่ก็ไปอยู่ที่กรุงเทพนายทหารชอบมากนะไปอยู่กรุงเทพนะรายรายการนี้ อ่าส่วนรายการนี้เดี๋ยวเนี่ยผมทำงานในรถเลยนะท่านผู้ชมนะผมมารับลูกสาวผมด้วยนะครับต้องรีบหน่อยนึงเนาะวันนี้เนาะพูดเร็วต้องกราบขอไปอันนี้เป็นแม่นางกวักไม่ทราบที่ก็ไปอยู่ที่อุดรธานีช่วงที่ช่วงที่มาดูข่าวแผ่นดินไหวเหมือนกันลูกค้าปิดเยอะมากนะครับปิดไปอยู่ที่อุดรธานีให้ไปราคาที่เบาหวิวพี่เขาก็ไม่กล้าต่อนะพูดง่ายๆเพราะว่าผมให้ไปเบาหวิวแล้วต่ออีกก็คงไม่เหลืออะไรรับรับประทานเนี่ยนะพี่เขาก็รู้ดีเนาะข้างหลังก็จะเป็นพระเหมือนกันท่านผู้ชมผมทำงานในรถนะท่านผู้ชมนะนี่สตูดิโอเคลื่อนที่ผมนะครับอ่ะอยู่ยาวนะครับ ก็จะมีอ่านี่อันนี้ต่อหน้าพระเลยนะส่วนตัวผมนี่ยังไม่ทราบเลยนะว่าเป็นเนื้ออะไรนะท่านผู้ชมแต่ว่าหนักพอสมควรนะครับ หนักนะครับผมจำได้ว่าผมยังไม่เคยแกะดูเลยนะเพราะว่าผมซื้อผ้ามาเยอะนะครับผ้าผมมีเป็นเอาว่าหลายพันองค์อะนะพูดง่ายๆนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งผมไปเดินตามตลาดนัดผมก็ได้ซื้อกันตลอดซื้อขายตลอดหรือว่าตามข้างทางตามสนามพระอย่างนี้ผมก็ซื้อเข้าตลอดนะแต่ว่าผมจะไม่ซื้อทางเน็ตนะครับทางที่ส่งมาขายผมจะไม่ได้รับเช่านะเพราะผมมือเล็กๆอยู่ รายการนี้ถ้าเป็นเงินก็ท่วมเลยนะ ถ้าเป็นเนื้อเงินนี่ก็ท่วมเลยผมพยายามหาข้อมูลแล้วหาไม่เจอนะช่วงที่ผมซื้อมาใหม่ๆนะ ซื้อมาเสร็จผมก็กองไว้นี่ พี่ท่านนี้ก็เห็นในคลิปที่ผมทำลงไปก็แคปภาพอยู่ไหมราคาเท่าไหร่แต่เขาได้เปรียบหน่อยนึงคือ อ่าคลิปมาถูกจังหวะอ่าแคปภาพมาถูกจังหวะพอดีแล้วก็แคปมาหลายองค์ก็ต่อรองกันง่ายหน่อยหนึ่งเนาะท่านผู้ชมแล้วและที่สำคัญเป็นลูกค้าเก่าผมด้วยเนาะก็เอาว่าราคาพิเศษเลยก็ขอให้เป็นเนื้อเงินนะพี่นะถ้าเป็นเนื้อเงินพี่ก็ท่วมเลยองค์เดียวรอดเลยนะก็ให้ไปพี่เขาก็รู้ว่าเบาหวิวนะผมให้ราคาแจ้งไปพี่เขาก็ไม่ต่อผมเลยนะชุดนี้นะครับเพราะพี่เขาก็รู้อยู่แล้วแหละว่าราคานี้ซื้อได้นะครับเอารายการไหนอีกเนาะ เหรียญนี่แท้อยู่แล้วนะครับ อ๋ออันนี้อันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จนะครับอันนี้ก็เบาหวิวเราให้พี่เข้าไปนะเนี่ยแบบนี้นะครับ ตรงปกแน่นอนพี่ไม่พลาดหรอกครับมีองค์เดียวแหละรายการนี้ผมซื้อมาจากตลาดนัด ก็ให้พี่เข้าไปเบาหวิวครับไปอยู่กรุงเทพนายทหารซื้อนะ นะโอเคนะพี่นะนะครับ อ่านี่ เดี๋ยวเดี๋ยวแยกมาก่อนอันนี้บ้านหนึ่งมีอยู่สามบ้านวันนี้ อันนี้อุดรธานีเอ้ยอันนี้อุดรธานีอันนี้กรุงเทพอันนี้กรุงเทพอ่ะ ยังไม่จบนะพี่ที่กรุงเทพมหานครนายนายทหารนี่ก็ติดต่อมาหลายองค์ เดี๋ยวผมหาก่อนนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวพยายามหาก่อนนะ เอออยู่ไหนนะอ๋อนี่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 ปฐมบทปฐมบทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรก็ไม่ทราบแหละอยู่ในซีนเนี่ยตั้งแต่ซื้อมาผมก็ไม่เคยแกะเลยท่านผู้ชมนะ เนี่ยแหละแบบนี้แหละพี่ตรงแน่นอนครับให้ไปนี่ตัวเลขนี่เบาหวิวเลยครับนี่เก่าๆแล้วล่ะหนักๆเอาไปเอาไปขายสนามแต่งตัวก็น่าจะได้หลายตังค์แต่ว่าให้พี่เขาไปแล้ว เพราะพี่เขาปิดมาแล้วนะครับอ่ะต่อไปอีก หมดหรือยังเนาะพี่มีอะไรคาดเคลื่อนไหม น่าจะไม่มีแล้วนะผมว่านะนะครับ อันนี้ก็ไม่น่าใช่อันนี้ก็ไม่น่าใช่นะ อ๋อนี่ไม่ไม่ทราบอันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็เอาไปที่สนามก็แล้วกันสุมกอรอไปก่อนเนี่ยผมว่าเนี่ยนะ หมดแล้วมั้งไม่มีอะไรแล้ว อ่าไม่น่าจะมีอีกนะเนี่ยผมจำไม่ได้นะพี่ท่านผู้ชมเนี่ยนะถาดนี้ก็ผมเก็บไว้ในรถนี่แหละนะครับเผื่อมีพี่ท่านไหนเขาปิดมาผมจะได้หยิบง่ายๆเนาะ ผมจะรีบมาส่งวันนี้แหละอยู่ไหนเนาะพี่ๆนะ เออพี่เขาปิดอะไรมาบ้างนะ เดี๋ยวผมหาทางนู้นก่อนนะ มีไหม ทางนู้นก็จะมีอีกถาดหนึ่งขออภัยนะท่านผู้ชม เออผมว่าน่าจะน่าจะมีประมาณนี้แหละ อ๋อ โอ้ยหน่อมือหนึ่งก็ เอาอ๋อมีเสืออีกตัวหนึ่ง เขาปิดเสือมาตะกี้เนี่ย ค้นเสือมาเออนี่นี่นี่เสือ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 นี่นี่ ตรงปกแน่หมดแล้วพี่หมดแล้วผมมีเสือไม้แกะอยู่สองสองตัวนี่แหละเสือนี่แหละ ผมไม่ทราบว่าเกจิไหนสร้างอ่ะ ครบหรือยังเอ่ย ไม่น่าจะครบนะ ก็จะมี อ่าสักครู่นะครับ อ่าสักครู่นะพี่ เหรียญจะมีเหรียญไหนอีก เออทางไหนล่ะพี่เห็นละเห็นละ โอ้มือหนึ่งถือโทรศัพท์เนาะท่านผู้ชมเนาะต้องขออภัย อ่ะ ถือซะว่านี่แหละการทำงานผมก็เป็นแบบนี้แหละท่านผู้ชมนี่นี่อันนี้เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะเป็นเหรียญลักษณะหันข้างนะแบบนี้แท้ดูง่ายเลยนะครับเป็นลักษณะอ่าเขาเรียกว่าทองแดงลมมันปูนี่ปั๊มซ้อนๆแบบนี้แท้เลยนะครับ ปีหนึ่งเก้าทันเนาะท่านผู้ชมเนาะรุ่นร่มโพธิ์ทองร่มโพธิ์ทองนี่จะมีทั้งลักษณะกลมเล็กแล้วก็ทรงไข่หันข้างแบบนี้แหละแกะบล็อกก็ถือว่าแกะบล็อกได้สวยนะเห็นไหมครับ นี่ร่มโพธิ์ทองนะสองห้าหนึ่งเก้านะท่านผู้ชมเนาะครบรอบเจ็ดสิบเจ็ดปีเอาว่าพระเครื่องนะท่านผู้ชมไม่ได้อยู่ที่ราคานะท่านผู้ชมนะเกิดมีคนไล่เก็บรุ่นนี้รุ่นนี้ก็ขึ้นเหมือนกันท่านผู้ชมนะครับ อย่างเราเห็นอาจจะเห็นราคาที่ว่าอาจจะไม่ขยับไม่อะไรก็สุดแล้วแต่แหละคนแรกเก็บคนสองเก็บคนสามเก็บนะครับอยู่ที่ว่าความเคารพศรัทธานะครับที่สำคัญประวัติชัดเจนเห็นไหมครับรุ่นร่มโพธิ์ทองครบรอบเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับสอง ห้าหนึ่งเก้า วัดป่าอุดมสมพรนะครับวางยันนะครับลักษณะอยู่ตรงกลางอีกนะครับโอเคนะพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนี่แท้นะถ้าเป็นเหรียญผมจะออกรับประกันพระแท้ทั้งทั้งทั้งหมดเลยนะท่านผู้ชม น่าจะโอเคแล้วพี่อ๋อยังเหลืออีก นี่อันนี้ก็แท้นี่พี่เขาได้ไปอันนี้ก็จะเป็นเนี่ย พระ เนี่ยครับพระลีลานะครับมหาลาภนะครับนี่ พระพุทธนะครับอันนี้ก็แท้นะท่านผู้ชมซื้อมาพร้อมเลี่ยมแหละไปขอแบ่งเข้ามานะนะครับแบบนี้ก็พุทธคุณเอาว่าพุทธคุณดีพุทธคุณเด่นแน่นอนแบบนี้นะครับ หนาๆหน่อยนะครับแบบนี้นะก็ไปอยู่ที่นายทหารผมว่าครบแล้วล่ะพี่นะครับครบแล้วล่ะเดี๋ยวลงจากนี้ผมจะไปส่งให้นะพี่นะเนี่ยถ้าถ้าถ้ารายการนี้เป็นเนื้อเงินเนี่ยพี่ท่วมเลยนะท่านผู้ชม ผมต่อหน้าพระเลยผมยังไม่ทราบเลยว่าเป็นเนื้ออะไรแต่มีโอกาสเป็นเนื้อเงินนะ เพราะว่าเพราะว่าเขาบางมากเลยท่านท่านดูนะครับ ผมพยายาม search หาแล้วหาไม่เจอนานพอสมควรแล้วก็เอากองไว้ในเนี้ย นะครับนี่ครับก็ขอให้เป็นเนื้อเงินนะพี่จะได้ท่วมๆนะครับลูกค้าท่วมผมก็ดีใจด้วยเนาะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าไม่ใช่เนื้อเงินก็ไม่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 เหนือบากกว่าแรงหรอกนะครับพี่เขาเป็นทหารด้วยนะครับพี่ท่านนี้เป็นนายทหารด้วยนะ นะครับเป็นนายทหารก็เนี่ยเขาชอบอ่าลักษณะอ่าพระนี่แหละครับเห็นว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนายทหารหรือว่าตำรวจเขาชอบมากท่านผู้ชมนี่ก็ถือว่าถ้าเป็นเนื้อเงินก็ท่วมมิดเลยถ้าไม่ใช่เนื้อเงินก็ไม่มีปัญหานะพี่นะเพราะว่าพระแท้อยู่แล้วแท้ดูง่ายเหรียญนี่แท้หมดเลยนะครับ อันนี้สองเหรียญนี่ นี่สวยงามนะครับอันนี้ก็แท้นะท่านผู้ชมนะอันนี้วัดดวงแน่พี่เสือสองตัวนี่วัดดวง นะครับอันนี้ก็วัดดวงครับนี่เป็นทางที่ผมไม่ถนัดนะครับแต่ว่าราคาที่ให้ไปพี่เขาก็สมเหตุสมผลเนาะ อันนี้ก็แน่นอนแหละครับวัดดวงแน่นอนละพี่นะครับมีแค่นี้แหละเดี๋ยวผมไปแพ็คให้นะพี่นะอันนี้ก็อีกบ้านหนึ่ง อันนี้ส่งไปที่อุดรธานีนะครับ อันนี้ส่งไปที่กรุงเทพมหานครอันนี้ก็ประกันแท้นะครับ นี่ตัวเลขนี่ซื้อได้เลยพี่นะครับเป็นเป็นลักษณะคลาสสิกแล้วก็หลังยันลักษณะยันชิดนี่หายากมากนะตั้งแต่เล่นมาก็เพิ่งได้เหรียญเดียวก็แท้ดูง่ายนะครับ นี่ก็ไม่เป็นไรสมบัติผัดกันชมผมก็เดินหาใหม่ได้เพื่อลูกค้าของผมนะครับลูกค้าไม่ต้องทำอะไรหรอกครับนั่งอยู่บ้านเฉยๆเอาเงินเข้าบัญชีเยอะๆท่านผู้ชมแล้วก็รอที่ว่าผมจะปล่อยคลิปออกไปนะท่านผู้ชมนะนะครับพอผมปล่อยคลิปไปก็แคปมาว่าอยู่ไหมนะครับถ้าเป็นพระเหรียญท่านสบายใจได้เลยผมรับประกันพระแท้ตลอดชีพถ้าเป็นพระสมเด็จหรือว่าเครื่องรางอะไรก็แล้วแต่ผมเล่นแค่ชอบรับผิดชอบตัวเองนะครับแต่ว่ารับรองว่าผมส่งตัวจริงให้แน่นอนอย่างพี่ๆท่านเนี้ยแคปมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกรายการนี่ไม่มีการส่งภาพเพิ่มเติมพี่เขาทราบดีนะเข้าใจกันดีผมคุยง่ายนะท่านผู้ชมนะไม่ได้ส่งภาพเพิ่มเติมไปให้ท่านไหนนะครับแบบนี้นะ เนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้ส่งภาพเพิ่มเติมไปให้นี่ก็ไม่ได้ส่งภาพเพิ่มเติมไปให้นี่ก็ไม่มีไม่มีใครได้รับภาพเพิ่มเติมทั้งๆที่เป็นลูกค้าเก่าผมเราใช้มาตรฐานเดียวกันนะครับเพราะว่าภาพจะเป็นของคนที่โอนจ่ายแล้วเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะ พระเขาเรียกว่าหน้าพระเราจะได้ไม่ช้ำนะท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าพระยังไม่ได้ซื้อเลยนู่นตามกลุ่มตามเน็ตตามอะไรว่อนกันอยู่ไม่ได้นะครับแบบนั้นนะอันนี้คือตามกติกาเนาะพี่เนาะ เพราะว่าพี่เขาก็มั่นใจอยู่แล้วว่าได้ได้ของตรงปกอะนะพูดง่ายๆเพราะว่าเคยซื้อขายกันแล้วนะครับก็เฮงๆทุกท่านแล้วครับท่านผู้ชมนะโอเคนะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ หากท่านไหนชื่นชอบนะครับในการทำคลิปมาฝากท่านผู้ชม ช่องของผมนี่ก็กราบขอบคุณมากนะครับท่านส่งกำลังใจง่ายๆเพียงแค่นะครับท่านกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์อย่างสุภาพนะท่านผู้ชมนะหรือส่งสติกเกอร์ใต้คลิปแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วครับท่านผู้ชมผมก็มีกำลังใจนะครับไปทำคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมแล้วนะแต่ว่า สิ่งไหนก็แล้วแต่ที่ผมพูดไปอาจจะไม่ถูกใจใครไม่ถูกใจท่านไหนผมก็ต้องกราบขออภัยนะครับแต่ว่าสิ่งไหนที่ผมทำดีแล้วพูดถูกใจท่านแล้วผมก็ยกผลประโยชน์นี้ให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอให้มีความสุขความเจริญนะครับครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญทำธุรกิจทำการใดก็ขอให้สำเร็จมรรคผลถ้าเป็นข้าราชการก็ขอให้ชีวิตราชการเจริญก้าวหน้านะครับเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเมตตามหานิยมมีแต่คนรักนะครับเมตตามหานิยมเฮงๆรวยๆนะครับกราบขอบคุณครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ